กลับมาแล้วค่ะ อยู่กับเกดต่อนะคะ ใน Channel V Thailand I AM SIAM นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเรามีศิลปินที่มายึดพื้นที่หน้าหนึ่งของเรานะคะ I AM SIAM News นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ไปพบกับหนุ่มๆ Artfloor กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 โอ้โหเป็นยังไงบ้างวันนี้รถติดฝนตก
นิดหน่อยฮะนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะคะอ่าวันนี้ก็มาเจอกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้หนุ่มๆ จริงๆแล้วมี สี่คนนะแต่ว่าติดภารกิจหนึ่งคน
มีสี่คนครับอืม ใช่ครับ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทั้งสามหนุ่มแนะนำตัวทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ที่บ้านด้วย สาวๆเด็กๆมอง
ได้ครับ อืม
สวัสดีครับต๊อปนะครับมือกลองครับ
ค่ะ
Artfloor ครับ
ครับผมครับผมคารินครับร้องนำครับ
ค่ะ
ครับแวดเล่นเบสครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้สบายดีนะคะ
ครับผม สบายสบายครับวัน
สบายดีครับ
อ่าซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทั้งสามหนุ่มจะต้องมาเคลียร์ข่าวทุกประเด็นเลยที่ขึ้นหน้าหนึ่งใน
นี้สบายสบาย
I AM SIAM News ของเรานะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของเรากันเลยนะคะ
ครับ
นี่ข่าวแรกของเราเนี่ยเขาบอกว่า Artfloor ค่ะโยกย้ายชายคามาบ้านใหม่นี่มองเห็นนะคะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างต้องพูดถึงกันมาอยู่บ้านใหม่นิดนึง
อืม
อ๋อบ้านใหม่
เป็นยังไงบ้านนี้
ฮะ ก็ตอนแรกเราอยู่ในสังกัดของ ไอ เอส ใหญ่นะครับ แล้วตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ในสังกัดที่ชื่อว่า Garden Garden Music นะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ Garden Music
Garden Music ก็จะเป็นเอ่อค่ายค่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Inspiration นะครับ
ค่ะ
เรื่องของการหาแรงบันดาลใจของบทเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นเอ่อการทำงานด้วยตัวเอง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ในเรื่องของคอนเซปต์เรื่องของอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับใช่ก็จะเป็นอีก
อืมคิดงานทำอะไรเองหมดเลย
segment หนึ่งใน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 ภายใต้ชายคาใหญ่ของ
ค่ะ
อาร์ เอส นะครับ ก็เพิ่งเริ่มมาก็จะมีวงนะฮะ
อืม
Artfloor
ค่ะ
มีน้องนินัทนะครับ น้องนินัท
อืม
Infamous พี่เอกสุรเชษฐ์ตอนนี้ที่กำลังมีแล้วก็กำลังจะมีวงอื่นๆเข้ามาอีกครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วเป็นไง คะ
Garden Music
คนอื่นๆรู้สึกไงบ้างบ้านใหม่หลังนี้
ก็ รู้สึกรู้สึกดีครับก็ได้ทำงานเองเต็มที่อะครับก็เหมือนเหมือนเดิมครับจริงๆเราก็
ค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในการทำงานเพราะว่าเอ่ออัลบั้มที่แล้วเราก็ทำงานกันเองอัลบั้มนี้เราก็ทำงานกันเองเหมือนเดิมอะครับ
อืม ค่ะ
ประมาณ
อืม
แวดนะคะ
นั้นครับ
ดีครับตื่นเต้นแต่ก็สนุกดี
ก็เหมือนเดิมเราก็ยังทำงานของเรากันอยู่เราก็ยังเป็นเราอยู่นะ
ครับ
ใช่ครับ
คะแนวเพลงเรามีเปลี่ยนไปไหมหรือยังไง
อืม
มีปรับปรับเนาะ
ปรับบ้าง
ปรับครับก็แล้วแต่แล้วแต่เพลงครับชุด
ปรับปรับ
ค่ะ
ชุดชุดแรกอาจจะเพลงช้าเยอะหน่อยอันนี้ก็มาเป็นเพลงเร็วบ้างอะไรเงี้ยครับปรับปรับ
ครับ
ค่ะ
กันไปครับอืมประมาณนั้น
หลายคนก็คงจะพอได้ฟังกันบ้างแล้วนะคะอ่ะคราวนี้มาที่ประเด็นที่สองของเรากันดีกว่านี่เขาบอกว่า
ครับผม
Artfloor นะคะกลับมาครั้งนี้มีดีกว่าเก่านั่นเองเขาบอกว่ามีอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกออกมานั่นเองหลังจากที่มีมินิอัลบั้มใช่ไหมคะอ่ะพูดถึงความแตกต่างระหว่างมินิอัลบั้มที่ผ่านมากับอัลบั้มนี้ค่ะ
ครับอืม อืม
มีชื่ออัลบั้มว่าอะไรยังไง
มินิอัลถ้าเป็นมินิอัลบั้มนะครับ
อ๋อ
ตอนนั้นเราจะชื่อว่า After War After War นะครับก็จะเป็นคอนเซ็ปต์อัลบั้มนะครับ
ใช่ ค่ะ อืม
พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องหลายๆเรื่องนะชีวิตปรัชญาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เพลงช้าเยอะหน่อย
ครับ
ค่ะ
เพลงช้าเยอะหน่อย แล้วก็มาอัลบั้มใหม่
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล
เสร็จ้
ว
เสร็จเสร็จดีไหม
เอ่อครึ่งหนึ่ง
ครึ่งนึงแล้วกันครึ่งนึงครึ่งนึงแล้วกัน
<laughs> ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่ง
กกำลังจะเสร็จกำลังจะเสร็จ
ค่ะ
ครับ
ครับประมาณนั้น
ตอนนี้เหลือเหลืออะไรอยู่คะ
อู้เยอะเลย
<laughs>
<laughs> เหลือเยอะเลยครับแต่ทำอยู่ทำอยู่ฮะก็
ค่ะ
ทำอยู่
ก็ก็คงเป็นแนว Artfloor เหมือนเดิมมี alternative มี
ครับ
rock มี
ค่ะ
pop มี classical อะไรเงี้ยครับเข้ามาผสมกัน
อืม อืม ค่ะ
หลายอย่างเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับอืม
แล้วอย่างนี้เราแบบได้แรงบันดาลใจ ในการทำงานยังไง
อืม อืม
เห็นบอกว่าต้องแบบไปหาแรงบันดาลใจอะไรพิเศษไหมคะ
อืมจริงๆก็
ในการแต่งเพลงหรือทำงาน
ถ้าเรื่องดนตรีแรงบันดาลใจมาจากอัลบั้มที่แล้วด้วย
ค่ะ
เราเราได้ ประสบการณ์แล้วก็บทเรียนจากอัลบั้มที่แล้วเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีแล้วก็เนื้อร้อง
ค่ะ อืม
ในอัลบั้มนี้เราก็เลยเหมือนกับว่าเราก็มาคุยกันแล้วก็มาทำให้มัน ง่ายขึ้น
อืม
ฟังง่ายขึ้นแล้วก็
ค่ะ
เข้าใจง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือมีการเรียบเรียงเยอะขึ้น
อืม
ค่ะ
เพราะว่าอัลบั้มแรกเราค่อนข้างตามใจตัวเอง
อืม
ค่ะ
เยอะไปหน่อย
อื
<laughs> อันนี้เราก็เหมือนกับว่าทำยังไงให้คนฟัง
ม
ฟังได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการคิด
ค่ะ
อืมประมาณนั้นครับอืมแต่อัน
เยอะขึ้นมากกว่า
อืม
เงี้ยฮะเวลาทำเพลงก็จะอย่างเงี้ยช่วยกันคิดกันเยอะฮะคิดกันเยอะ
อืมจะวนๆ
ค่ะ
ก็ยังขลุกๆกันอยู่ซ้อมทำคิดซ้อมทำคิดกันอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ซ้อมกันประมาณแบ่งเวลาซ้อมกันไงบ้าง
อืมจริงๆก็
ซ้อมเรื่อย
เรื่อยๆดีกว่าเรื่อยๆดีกว่าพี่เกดมันจะแต่ถ้าสมมติว่างจริงก็หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงก็ว่าไปอะไรครับแล้วแต่วันครับอืมแต่ก็เนี่ยทำงานกันอืม
ๆอืม ค่ะโอเค ข่าวที่สามของเราบ้างพูดถึงซิงเกิลคลี่คลายนะคะเขาบอกว่าคลี่คลายเปลี่ยนแนวจากช้าไปเร็วเพราะว่าหลายๆคนแฟนๆก็บอกว่าซิงเกิลที่ผ่านมาจะเป็นแนวช้า
ครับ ใช่
อ่าคราวนี้เป็นแนวเร็วบ้างแล้วพูดถึงเพลงนี้นิดนึงค่ะพูดถึงอะไรคลี่คลายหมายถึงคลี่คลายปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
ก็โจทย์โจทย์เพลง
อืม
โจทย์คือ
นี้จริงๆมันเป็นอยากเราพวกเราอยากได้เพลงเร็วอะครับ
ค่ะ
ก็ก็ช่วยช่วยกันคิด
อยากได้เพลงสนุก
อืม
อ่า
อยากได้เพลงที่เป็นอีกอารมณ์หนึ่งของ Artfloor เพราะว่าเราไม่เคยทำเพลงสนุกสนานเราเคยแต่ทำเพลงอีกอีกแบบหนึ่งครับจะมี
ค่ะ อืม อีกแบบหนึ่ง
เครียด
เศร้า
<laughs>
เครียดแล้วก็เสียดสีมีอะไรก็ไม่รู้
อ่าอันนี้นี่สนุกกว่า
เราก็เลยบอกว่าเพลงนี้เราไม่ไม่ไม่ทำเพลงแบบนั้นแล้วเราอยากได้เพลงสนุกก็เลยเป็นเพลงนี้ออกมา
อืม ค่ะแต่งนานไหมอะคะ
อืม แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งส่วนมากเวลาเพลงออกมามันก็จะมันจะออกมาเองอะไรเงี้ยออกมาใช้เวลาไม่นานอะไรเงี้ยก็เรียบเรียงกันอะไรเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ไม่นานไม่นานแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวหลังจากที่เมื่อก่อนอย่างที่ต้อมบอกนะเราก็มีแต่เพลง
อืม
เครียดหนักๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่เออแต่คนคนเรามันก็มันก็มีมุมสบายๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยเออตัดสินใจเออเรายังไม่ได้เอามุมนี้ออกมานะอะไรเงี้ยครับก็เลยลองดูครับอืม
เครียดเครียด ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วคุณแมทนะคะเพลงนี้เป็นไงบ้าง
เพลงนี้ก็อยากเวลาตอนที่เอ่อเหมือน เราเอาประสบการณ์ตอนที่เราไปเล่นตามที่ต่างๆจากเมื่อตอนก่อนเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อยากลองเพิ่มเพลงที่มันมีจังหวะเออคนฟังแล้วขยับตามได้ดู
อืม อื ซิงเกิลต่อไปพอจะแบบแง้มๆบอกได้ไหมจะเป็นเพลงไหน
ซิงเกิลต่อไปน่าจะเป็น
ช้าเร็วยังไง
ไม่ช้าไม่เร็วครับ
ค่ะ
กลางๆฮะ
กลางๆ
น่าจะเป็นกลางๆเลยครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เนื้อหาเป็นยังไงพูดถึงอะไรซิงเกิลใหม่
เนื้อหายังคงต้องอุบไว้ก่อนต้องรออีกสักพักแล้วเดี๋ยว
อุบไว้ก่อน <laughs> แต่มีมีเมื่อไหร่ส่งมาแน่นอน
น่าจะ
ครับผม
ได้ครับยินดี
นะคะอ่ะยังไม่หมดนะต่อไปเป็นข่าวที่สี่ของเราบ้าง เขาบอกว่า เอ็ม วี คลี่คลายอาร์ตทุกประเด็นนี่พูดถึงเรื่องของเพลงไปแล้วพูดถึงมิวสิกวิดีโอเพลงนี้บ้างดีกว่าเป็นไงบ้างคะ location ไปถ่ายกันยังไงบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงแต่ละคน
อ๋อเอ็ม วี ใช่ไหมครับหาทุกประเด็น
สนุกมันไหมคะ
ร้อน <laughs> ร้อน
ถ่ายทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้ายันกลางคืนเลย
อืม
ฮะ
ถ้าถามว่าตั้งแต่เริ่มแต่งเป็นเพลงจนถึงเนี่ยถ่าย
อืม อืม
เอ็ม วี จนเสร็จชอบตอนไหนมากที่สุด
อืม ชอบตอนเสร็จแล้ว <laughs> มันหายเหนื่อยอะจริงๆแต่งเพลงมันเหนื่อยเนาะเหนื่อยเนอะทำทำเพลงอะไรเงี้ยซ้อมกันก็เหนื่อย
<laughs> อืม ค่ะ
เอ็ม วี มันเหนื่อยครับเหนื่อยทุกขั้นตอนจะอัดจะร้องจะอะไรเงี้ยก็ชอบสุดตอนตอนเสร็จนี่แหละมันอะ
อืม อืม ค่ะ
พอมันออกมาเราก็ดีใจเราก็
เออ เออดีใจใช่
ดีใจหายเหนื่อย
ปลื้ม
ใจ
ก็หาย
เลย
หายเหนื่อยครับอืมส่วนเรื่อง
เหนื่อย
เอ็ม วี ก็เอ่อเนี่ยครับ
ใครกำกับเป็นยังไงบ้างอาร์ตทุกประเด็นยังไง
เอ็ม วี เอ็มวี นี่ชื่อพี่บุ๋มพี่
พี่บุ๋มกำกับครับ
ค่ะ
บุ๋มครับพี่บุ๋มสาธุประดิษฐ์โปรดักชั่นอ่าอันนี้ของชื่อแกก็เนี่ยฮะให้ให้เพลงแกไปฟังแล้วแกก็ตีความแบบนี้ครับอย่างนี้
ค่ะ อืม
แกก็ใส่การตัดต่อกันอะไรเข้าไปเป็นแสงเป็นสีก็ก็เหมาะกับตัวดนตรีดีครับอืม
ค่ะถ่ายกันนาน
ถ่ายกันก็
นะนาน
ก็คือทั้งทั้งวันครับตั้งแต่เช้า
ทั้งวันเลย
คืนใช่
ตอนเช้าก็จะถ่ายที่สวนตรงแถวแถว
เอ่อเบญจกิตินะเออ
ค่ะ
ใช่
สวนเบญจ
ตรงแถวอโศก
ครับ
กิติเออแถว
ใช่ครับ
ค่ะ
อโศกแล้วก็ไปตรง
อืม
แล้วก็ไปตรงแถวแยกสารสินนะครับจะเป็น
เอ่อสวนลุม
ค่ะ
สะพานที่มี ที่เขาเอาจักรยานขึ้นไปขี่
อืม
อืม
ถ่ายแต่เป็นไม่มีเรื่องเรื่องครับก็เป็น
อืม
ค่ะ
แค่ลายซิงค์เล่นกันสี่ค่นใช่ครับเอาแบบว่ามุมกล้องแล้วก็เป็น
เทๆ เป็น เอ็มวี
ตัดผมหน่อยผมหน่อย
ชอบไหมคะ
สวยดีครับสวยดีครับ
สวยเนาะเท่ดี อย่างที่บอก เอ็ม
ครับ
วี อาร์ ทุกประเด็นจริงๆนะคะอ่ะข่าวที่ห้าของเราค่ะเน่เป็นข่าวเยอะนะเนี่ยเขาบอกว่าคารินนะคะ
ครับ
Artfloor ของเราเนี่ยคิวแน่นทั้งหนังทั้งพิธีกรนี
ครับ
่
ในรูปเด็กมาก
มีภาพยนตร์ด้วย
เออในรูปเด็กมากเลยอะหน้าแก่ไปเยอะเลยว่ะเดี๋ยวนี้
เด็กมาก
เออดูดิ
ต้องถอดแว่นแล้วล่ะ
โอ้เนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่ หน้าแก่ไปเยอะเลย มีตรงนี้เยอะ
พูดถึงนิดนึงภาพยนตร์น่ะเรื่องอันธพาลเห็นมีแฮนด์บิลอยู่ตรง
ครับ ฮะ
บี ที เอส
ใช่ครับก็ได้ได้ไปเล่นได้ไปเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเอ่อของพี่โขมครับก้องเกียรติโขมสิรินะครับเขากำกับเรื่องเอ่อเรื่องเฉือนเรื่องชายานะฮะเขาก็เนี่ยทำเรื่องอันธพาลมาก็หา
อืม ค่ะ อืม
character แล้วก็ไป cast นะครับลองไป cast ดูนะครับแล้วก็เอ่อได้ผ่านเข้าไปแล้วพี่โขมก็เลือกเข้าไปเล่นนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่ออันธพาลสมัยนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ไทม์ไลน์จะคาบเกี่ยวกับช่วง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าสองสี่เก้าเก้า
อืม
ช่วงนั้นแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ
สองสี่เก้าเก้า นะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่
ลุคสไตล์หนัง
อ่าประมาณนั้นก็จะมีตัวละครใช่สองสี่เก้าเก้า
แฟชั่นสีสัน
อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืมน่าดูเนาะ
ใช่ครับแล้วเขาก็เอามาตีความในลักษณะว่าเอ่ออีกแบบหนึ่งในในมุมมองของพี่โขม
ค่ะ ค่ะ
ครับอืมเรื่องอันธพาล
แล้วอย่างนี้เราต้องร้องเพลงประกอบภาพยนตร์แล้วมั้ยอ๋อไม่ไม่ไม่นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ได้อย่างเดียวครับแต่ไปไปก็ได้ได้เจออะไรหลายอย่างครับอย่างก็
<laughs> ค่ะ
ได้เจอพี่น้อยสุโกศลนะครับพี่น้อยวงพลูก็เล่นด้วยเล่นเป็นจอร์จฮาวดี้เป็นตัวนำเลยพี่เต๋าสมชาย
อืม ค่ะ ค่ะ จะฉายเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
อ่าสิบสี่ฮะ สี่มิถุนายน
เร็วๆนี้
คือไม่น่าเกินนี้อันนี้แล้วแต่โรงภาพยนตร์นะแล้วแต่ schedule อะไรครับสี่สิบสี่มิถุนายนประมาณนี้ครับ
ค่ะ นี่โอ้โหมีพิธีกรด้วย
ครับพิธีกร
โอ้โหคิวแน่นขนาดนี้มีเวลาได้ซ้อมกันยังไงคะเนี่ย
ไม่จริงหรอกครับข่าวพาดหัวไม่จริงหรอกครับผมว่างอยู่ทุกวันทุกวันยังนั่งจิ้มพื้นเล่น
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มของเรานะคะส่วนพี่ต๊อปของเรานี่ก็มีกิจการธุรกิจ
ครับ ครับ
ขายดีทีเดียว
ครับ
ทำอะไรคะ
ก็ขายรองเท้าครับ
นี่รองเท้าเป็นแนวไหนอะไรยังไงเป็นแบบเอออยู่
อยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ไหนฮะ
ก็
ที่ไหนด้วย
บอกที่ได้ไหมครับ
ได้
ไม่เก็บค่าอะไรใช่ไหมไม่เก็บนะไม่เก็บนะ
ที่ไหน ไม่เก็บค่ะ
ก็รองเท้า
แต่ว่าต้องลดให้ลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ก็รองเท้าตอนนี้วางอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าครับเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็จตุจักรครับ
ค่ะ ยี่ห้ออะไรคะ
เออชื่อยี่ห้อนอชูครับ
นี่
ดูดูได้นะครับ
สวยสวยดูรองเท้าซะก่อนนะคะ
ใส่ใส่ของตัวเองครับ
แล้ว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 พี่แวดล่ะคะ
มันไม่ได้ทำอะไรครับทำ
ทำดนตรี
ทำอ่า เล่นดนตรีแล้วก็กลางวัน
มีงานอดิเรกอะไรไหมล่ะชอบ
กลางวันทำงานประจำครับ
อ๋อมีงานประจำด้วยนะคะอ่านี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของสามหนุ่มนะคะ
ครับ
Artfloor ที่มาพูดคุยกับเราแต่ว่ายังไม่ไปไหนแน่นอนเพราะเดี๋ยวช่วงหน้ามีโชว์พิเศษด้วย
ครับ
วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาฝากเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้านะคะส่วนวันนี้เราก็จะต้องให้ขอเพลงอืมอยากดูมิวสิกวิดีโอเพลงอะไรกันเอ่ย
อืมขอเพลง อืม ก็เมื่อกี้เลือกเลือกไว้แล้วเนาะเป็นของน้องนินัทครับจากค่ายเดียวกันการได้มิว
ครับ อืม
อืม
สิกเหมือนกันของ
อืม
ค่ะ
น้องนินัทเอ่อชื่อเพลง Happinessm
แฮปปี้นิซึม
อ่าไปดูกันนะคะงานจากน้องนินัทนะคะ Happinessm แล้วก็อย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส มาด้วยนะคะวันนี้ให้ส่งมาว่า ตอนนี้อยากให้อะไรที่ใครที่สุด
อืม
อืมเดี๋ยวให้คิดเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยมาถามอีกทีหนึ่งโอเคตอนนี้ไปดูมิวสิกวิดีโอที่ศิลปินเขาขอกันดีกว่าค่ะ
ครับผม ได้ยินอะไรบ้างไหม เสียงที่ห่างไกลที่ฉันต้องการให้เธอล่องลอยคอยอยู่เสมอไม่ว่าเธอจะรู้สึกอย่างไร ถึงจะห่างไกลออกไปตามกาลเวลาถึงจะห่างไกลออกไปไม่คืนกลับมาแต่ยังคิดถึงทุกคราแม้เวลาจะผ่านไปแค่ไหน ได้ยินเพลงนี้เมื่อไรขอให้หัวใจเธอนั้นได้เจอในความงดงามจากฉันเสมอ แม้ว่าในตอนนี้เธอจะอยู่ไหนให้บทเพลงนี้มันไปร้องรำข้างในความช้ำของเธอคลี่คลายทุกความอ้างว้างที่เจอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธออยู่เสมอไม่ว่านานสักเท่าไร โอ้ จะไกลห่างคนละฟ้า สิ่งที่ศรัทธาของเรานั้นจะต่างไปแต่อยากให้เธอมั่นใจจะอย่างไรเธอยังจะมีฉัน ถึงจะห่างไกลออกไปตามกาลเวลาถึงจะห่างไกลออกไปไม่คืนกลับมาแต่ยังคิดถึงทุกคราแม้เวลาจะผ่านไปแค่ไหน ได้ยินเพลงนี้เมื่อไรขอให้หัวใจเธอนั้นได้เจอในความงดงามจากฉันเสมอ แม้ว่าในตอนนี้เธอจะอยู่ไหน ให้บทเพลงนี้มันไป ร้องรำข้างในความช้ำของเธอคลี่คลายทุกความอ้างว้างที่เจอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธออยู่เสมอไม่ว่านานสักเท่าไร เมื่อใดที่ใจอ้างว้าง จะมีดังเสียงดนตรีผ่าน เมื่อใดที่ลอยเคว้งคว้างจะมีฉันที่เข้าใจ จะเนิ่นนานสักแค่ไหน โอ้ โอ้ ได้ยินเพลงนี้เมื่อไร เธอนั้นได้เจอ จากฉันเสมอ โอ้ โอ้ให้บทเพลงนี้มันไปร้องรำข้างในความช้ำของเธอคลี่คลายทุกความอ้างว้างที่เจอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธออยู่เสมอไม่ว่านานสักเท่าไร เท่าไร ครับ
เย้ พี่ชายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้มีโอกาสมาร้องกันแบบสดๆเลยที่ V Spot ของเรา
ครับ ผม
เป็นไงคะ
อืมครับ สนุกฮะสนุกดีฮะวันนี้จริงๆแซมเขาไม่มามือกีตาร์เขาไม่มาวันนี้เป็นคุณแวด
ดี <laughs> ค่ะ นี
มือกีตาร์จำเป็น
่
จำเป็น
นะคะ
จำเป็นมาก
อ่ะพูดถึงหัวข้อ เอส เอ็ม เอส ของเรา คลี่คลาย ถามทุกคนดีกว่าว่า ตอนนี้เนี่ยอยากให้อะไรแบบคลี่คลายมากที่สุด
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ อ่ะ
ครับคนแรกเลย
อ่ะคนแรกเลยค่ะ
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย
อยากให้สภาพอากาศครับตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ท้องฟ้า ฝนตกใช่ครับอยากให้
มืดมนค่ะเอาไม่ดีเห็นเขาบอกว่าเวลาฝนตกมักจะแบบคิดอะไรแร่นปรื้สแร่นปรื้ส
แล้วแต่คน
เหงามาก
เอาล่ะ
มากกว่า <laughs> แล้วแต่คน
เหงาเหงา
อ่ะอยากให้อากาศดี
มากกว่า ใช่ครับอยากให้อากาศดีมีวันที่ท้องฟ้าสดใสบ้าง
โอเค อืม
ในฤดูฝน
นี่ โรแมนติก อ่ะหนุ่มครินของเราล่ะคะ
อยากให้ชีวิตสดใสบ้างครับ
ค่ะ
อืม
คลี่คลายนะอยาก
โอเคครับ
อยาก
ชีวิต
Dark
มัน
ปัญหา
คลี่คลาย
คลี่คลายมาก
ชีวิต
dark มากช่วงนี้อะไรจะ
dark
dark ขนาดนั้นชีวิต
ช่วงนี้ dark ครับ
โอเค
dark อยู่
สุดท้ายของเรา
อยากให้เอ่อยอดขาย
รองเท้า
เช้า
คลี่คลาย อยากให้สภาพการเงินคล่อง
นี่ทุกคนก็ต้องอยากให้อะไรคลี่คลายทั้งนั้นเลยนะคะพูด
ใช่ ครับ
ครับ
ถึงรองเท้านี่ใส่รองเท้าของ
อ๋อขอมันแล้วมันไม่ให้
นอชู
มันไม่ยอมให้สักทีผมก็เลยไม่ได้ซื้อสักทีเออ
ตายแล้วไม่คลายเลย
ไม่คลายไม่คลาย
อ่ะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวให้ทั้งสามคนนะคะฝากอะไรให้แฟนๆนิดนึงแล้วก็จะสามารถติดตามพวกเราได้ที่ไหนอัปเดตข่าวสารกันยังไง
ฮะ ครับ อืม ครับเอ่อผมฝากคลี่คลายแล้วกันนะครับก็เข้าไปฟังได้นะครับ
ค่ะ
youtube dot com นะครับแล้วก็เอ่อ search คำว่า Artfloor แล้วก็
ค่ะ
คลี่คลายนะครับลองเข้าไปฟังดูเผื่อใครยังไม่เคยฟังดูก็มีมิวสิกวิดีโอมี
ค่ะ อืม
audio อยู่ในนั้นด้วยครับผม
ค่ะอัลบั้มด้วยอัลบั้ม
อัลบั้มก็ อีกประมาณ
กำลังจะคลี่คลาย
เราจะคลี่คลายเหมือนกันอีกสักพักก็อัลบั้มก็กำลังทำอยู่เดี๋ยวจะเป็น
ค่ะ
อัลบั้มเต็มละเร็วๆนี้ละนะครับก็จะมีอีกหลายๆเพลงเลยก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า
facebook dot com slash artfloor
ค่ะ
นะครับแล้วก็ facebook dot com slash garden music อันนี้เป็นของค่าย
อืม ติดตามกันได้เล่นอินสตาแกรมอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
Garden Music ได้ครับ ได้ครับก็ search เอ่อ search คาริน Artfloor ก็ได้ฮะ K A R I N แล้วก็
ค่ะ
A R T F L O O R อันนี้ใน
อินสตาแกรม
Instagram Twitter Facebook ทุกอย่าง
ค่ะ เจอกันได้ในโลกไซเบอร์นะคะโอเควันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มๆ Artfloor ของเราขอบคุณค่ะ
ใช้ชื่อนี้หมดเลยครับ ใช่ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาอ่าน เอส เอ็ม เอส นะคะแล้วก็มีข่าวคราวคอนเสิร์ตมาอัปเดตกันอีกเพียบเลยค่ะห้ามพลาดตอนนี้ไปพักกันก่อนนะคะ
เสียงดนตรีผ่าน เมื่อใดที่ลอยเคว้งคว้าง